ตามมันมันก็ยังดูดี
ที่เราแค่ตรงจมูกอะ แปดแสน โอเค
อันนี้กัน
ได้ได้ได้
โอเค งั้น
ครับผม
เรา
พอไหมครับ
เราไม่เป็น
ขอแนวตั้งนิดนึงค่ะหนึ่งสองสาม รักกัน
โอเคพี่ปิ๊กมาต่อเรา
ไปเลยค่ะไปค่ะ
โอเค
ก็แฟน
ไปเลยเหรอ โอเคอ่ะ
แฟน
ครับ
แฟนเล่นเรื่องนี้เห็นว่าต้องปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพค่อนข้างเยอะเป็นยังไงบ้าง
อ่าคือเรื่องนี้เนี่ยคือเราก็เป็นเด็กอีสานอยู่แล้วเนาะเรื่องที่เราเราต้องเปลี่ยนเลยคือสำเนียงครับเพราะว่าสำเนียงการพูดของผมเนี่ยผมมาเกิดที่จังหวัดเลยใช่ไหมครับแล้วก็ภาษาเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างออกจะเนินๆหน่อยเสียงสูงๆอะไรครับถ้าเป็น อีสานจริงๆก็ออกไปทางอุบลขอนแก่นครับผมถ้าพูดเทียบกันเลยก็แบบว่า ท่านท่านแบบว่าเว่าแบบนี้มันก็จะเป็นภาษาอีสานทางอุบลขอนแก่น แต่คันเป็นภาษาเลยมันก็ร้องสำเนียงแบบนี้ครับ ครับ
ได้ด้วยครับพี่ก็แบบเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้
ถ้า
มันเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเราไหมสำหรับบทบาทนี้อะไรเงี้ย
อ่าจริงๆอ่ะตั้งแต่ผมรู้ว่าเอ้ย พี่ไม่ได้ติดต่อมาเรื่องเนี้ยผมดีใจมากครับคือผมผมรอเรื่องนี้มาประมาณปีหนึ่งครับ ใช่ครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาทำงานกับทางไทบ้านก็รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าเราเราดูแบบไทบ้านตั้งแต่ภาคแรกเลยใช่แล้วก็สัปเหร่อไล่มาเรื่อยๆเลยครับ
มีเสียน้ำตามีผลงานไหมในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่มีเลยครับผมรู้สึก
อาจจะเป็นน้ำตาจากหัวเราะหรือเปล่า
มันสนุกอ่ะมันสนุกมากกว่าเพราะว่าพี่ๆแต่ละคนอย่างที่บอกว่า energy เยอะมากครับ
หรือว่าพี่ๆเขาพาไป train จากพวกเซียนหรั่งคนอีสานเลยแท้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบสบายอะไรเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
อ๋อ ไม่ครับอันนั้นคือหลังที่ทุกคนได้เห็นกันคือถ่ายถ่ายข้างหลังถ่ายหลังจากที่เราถ่ายโดยในบ้านเสร็จแล้ว
คือแต่โปรโมทอะ
แต่เขาก็ถูกยกเป็นนี่ด้วยว่าหนุ่มหล่อที่ได้เสื้อปุ๋ยเข้าแก๊งหนุ่มหล่อเสื้อปุ๋ยเดินตามรอยพี่โออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
หลายๆคนก็ไปชมมีคอมเมนต์เป็นไวรัลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ติดตามว่า
ดีใจครับจริงๆต้องขอบคุณรายการเซียนหรั่งมากๆครับที่ทำให้ผมเนี่ย ได้ได้มีคนสนใจมากขึ้นครับแล้วก็ได้เห็นในหมู่คนวงกว้างมากขึ้นแบบว่าบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมมาเป็นคนอีสาน ครับบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเป็นอีสานอะไรเงี้ย
เขาให้เสื้อเรามาใส่เลยไหมครับ
ผมยืมเสื้อพี่เขาใส่มา
อ๋อ
เชื่อแล้วเราเออทีนี้เสร็จแล้วแบบเห็นว่าในรายการตอนนั้นมันมี
ครับ
คนชมว่ากินง่ายอยู่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยให้ลองกินลองชิมอะไรก็ทำ
จริงจริงๆอ่ะผม ผมเป็นอย่างนั้นเลยคือผมใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดอ่ะผมก็แบบ ออกไปหายิงนกหาปลาหวานแหคือชีวิตตาม ที่แบบเซียนหรั่งเลยอย่างนั้นเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากชีวิตผมมาก
เออ
ด้วยความที่ผมอ่ะเราเรา local เราติดดินอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใช่
ก็ถือว่าติดใจเขาเอาเราเยอะไหมเพราะว่าเซนหลักเขาชอบแกล้งด้วย
มีแต่พี่บิวอะพี่บิวบองทำชอบชอบทำชอบแกล้งครับเห็นเหมือนแกเห็นคนหล่อของแกไม่ได้แกก็เลยชอบอำ
เออ ทำไมคนถึงต้องเปิดใจไปดูหนังเรื่องนี้ ในฐานะ
สำหรับผมนะครับ
พระเอกนักแสดง
เพราะว่ามันสนุกครับผมผมดูแล้วมันมันมีครบทุกรสเลยอ่ะทั้งทั้งสนุก อ่าดราม่าแล้วก็มีความตลกอยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับ
คุณก็ต้องไปดูใช่ไหม
ใช่ครับก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนนะครับอย่าลืมไปดูหนังเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ด้วยครับ
ขอถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับปีนี้มันอบอุ่นหัวใจขนาดไหน
ปีนี้ก็เรียกได้ว่ามัน มันเป็นกิจกรรมเล็กๆที่แฟนคลับจัดให้ผมนะครับจริงๆมันมัน happy มากเลยคือผมมามีความสุขมากที่แฟนคลับอะเขาเขาใส่ใจผมมาก
เซอร์ไพรส์ไหมพี่
ครับ
เซอร์ไพรส์ไหม
หมายถึง
พวกแฟนคลับเขาทำเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยให้เราแล้วเราเซอร์ไพรส์ไหมสำหรับ
เซอร์ไพรส์ครับแต่ว่าผมอะผมก็จะไม่ร้องไห้เพราะว่าเฮ้ยเราเรายี่สิบห้าแล้วอะไรเงี้ยเออ
เป็นประเภทพอดีเลยเนาะ แล้วเป็นยังไงบ้างแฟนคลับทำอะไรมาให้กับเราบ้างหรือมีของขวัญอะไรพิเศษให้กับเราบ้าง
อืมจริงๆมันพิเศษทุกอย่างเลยถ้าเป็นพิเศษมากผมผมชอบซึ้งกับโปรเจกต์ที่แบบว่าเขาอวยพรอ่าที่แบบอัดคลิปอวยพรในแต่ละคนอะไรเงี้ยก็จะมีแบบทั้งจีนอ่า เกาหลี มีมีหลายประเทศเลย
ก็คือแฟนอินเตอร์
inter fan นะครับใช่แล้วก็มีไทยแฟนด้วย
แฟน
แล้วปีนี้เรากลัวไหมสำหรับเบญจเพสของเรา
แล้วอาจจะตัวเลขนิดนึง
ไม่กลัวเลยครับผมรู้สึกว่า
หรือเราไม่ได้เชื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว
มันก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันครับแต่ว่าไม่เชื่อก็ไม่
แต่ก็ไม่ประมาท
แต่ไม่ประมาทครับไปดูหมอดูหมอดูเขาบอกว่าระวังเรื่องอ่า
เรื่องอะไรนะ
อุบัติเหตุครับ
อ๋อก็เราอันไว้เนาะ ที่เราถามแบบนี้เออคู่ที่เราซื้ออะไรให้เป็นของขวัญพิเศษ
ไม่นะ
เออซื้ออะไรให้
ไม่หรอก
เขามีทำเซอร์ไพรส์มีทำอะไรให้เราปะ
น้องน้องมาหา
อ๋อก็คือผมมาเซอร์ไพรส์ในงาน
มาหาที่เรา
อันนี้ก็คืออบอุ่นแล้ว happy แล้ว
ครับแค่นั้นก็น่ารักแต่จริงๆปีนี้ก็
เขาเขามีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหมอ่ะหรือว่าเราขอหรืออ้อนอะไรเขาแบบเป็นพิเศษ
ไม่ครับแค่มีเขาอยู่ก็พิเศษแล้ว แค่มีน้องอยู่ด้วยก็พิเศษแล้ว
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีใช่ไหม
จริงๆมันเข้ามาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างของผมมากเลยนะน้องอะน้องแบบว่า ทุกคนเห็นแบบว่า น้องเพิ่งมาอยู่กับผมนะแต่น้องอ้อนมากคือ น้องเหมือนแมวแบบเหมือนโกลเด้น
แม่บอกเล่น
เออแบบน่ารัก
แล้วพี่แฟนยี่ห้ามีซื้ออะไรเป็นพิเศษให้กับตัวเองบ้างหรือว่า
ตอนนี้นะครับ
ได้ของขวัญมันก็อบอุ่นหัวใจแล้ว
ไม่ได้ซื้ออะไรให้ คือช่วงนี้ก็อยากอยาก มีบ้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเก็บเงินอยู่
เก็บเงินอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไร
ได้ครับเป็นกำลังใจให้ครับให้มีบ้านเร็วๆครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปลูกถ่ายรูป
ครับ
อ่ะ แฟนทางนี้นะคะมาครับหนึ่งสองสาม
รอ
รอ ไม่ไม่ทางหลัง
ไม่ขอถ่ายรูป
แฟนมาคนนี้นะ
เดี๋ยวมีสับปะเลอต่อนะคะ
ได้ครับผม
นะคะ